<laughs>
มาดูพร้อมกันเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้ว
โอ้สวย เรียบร้อยไปเล่นได้ ไป
ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมวันนี้ผมมาอยู่ที่ห้างแล้วก็ไม่ใส่รองเท้ามา
วันนี้มาเที่ยวไหน
วันนี้เราอยู่ที่ย่านแห่งอาบน้ำ
อ๋อ
อ๋อนี่คืออะไร
ที่ไหนอ่ะ
The Street รัชดานั่นเองเรามาอยู่แถวย่านแห่งอาบน้ำ
อ๋อ มาอาบน้ำเหรอถอดรองเท้ามาเลย ทุเรศทุรังจริงๆเลย
ไม่วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาซื้อรองเท้าไงรองเท้า
เดี๋ยว
เล็
เอาซื้อรองเท้าแล้วก็ไม่ใส่รองเท้า
จะใส่มาทำไมอ่ะก็มาซื้อรองเท้าไง
นี่ไม่ใส่มาเลยเหรอ
ก็เหมือนไปกินข้าวคุณต้องแบกข้าวสารไปเข้าหุงปะล่ะ
ก็ไม่นะ
เหมือนคุณไปซื้อไก่ทอดอ่ะคุณต้องเอาไก่ไปให้เขาทอดป่ะ
เออ เออไม่อ่ะ
แล้วก็เดินไปซื้อ
เออ
มันจะต่างอะไรกับการที่ผมไม่ใส่รองเท้ามา ถูกป่ะผมก็พูดถูกว่าทุกคน
จะถูกก็ได้
เพราะว่าผมซื้อมาปุ๊บผมยังไม่ต้องเอากลับไงผมก็เลยมาเท้าเปล่าเลย
เออเออเออ เออเป็นตัวอย่างที่ดีนะ
ใช่
ว่าอย่ามาทำ <laughs> อะไรของเกลจะมาซื้อรองเท้าอะไรเนี่ย
รองเท้าเตะเกตไง
อ๋อเหรอเฮ้ยรองเท้าอะไร
วันนี้ที่เราจะมาดูเป็นยี่ห้อจากอเมริกา
ยี่ห้ออเมริกา
ละสินอเมริกาละสินทุยไม่ใช่อเมริกา USA
อ๋อยี่ห้ออะไรอ่ะ
DC
อ๋อแล้วมาซื้อที่เนี่ย
ตอนนี้เขาจัดโปรลดราคาอยู่ผมก็เลยมาดูที่นี่แค่นั้นเองไม่มีเหตุผลอะไรมากมายคือเราเห็นแก่ของถูกและของดี
เอ้ยของเขาดีจริงๆนะ
แค่นั้นเอง ใช่
เออดีกว่าไม่มีใส่เขาดูสภาพทุเรศทุรังเลย
ดิ คุณจะให้ผมไปทักเตะอย่างนี้เหรอไม่เป็นไปไม่ได้นะฮะไปเข้าไปดูกันเข้าไปดูกันแต่เข้าห้างเนี่ยต้องเสียงเบาๆหน่อย
เออไป เออเออ
เฮ้ยใครมีอะไรบ้างวะ
คนดังเลย
คือไอ้ที่เดินมาเนี่ยเราเนี่ยเผอิญคือเดินมาเจอแล้วเจอเลยไม่ได้แบบมาแล้วก็จะมาเดินหาอะไรนะคือเดินมาแล้วเจอเลยมาดู
เอา
DC ไอ้ที่คุณอยากจะได้เนี่ยไม่ใช่คุณดิผมอยากจะได้คือสีดำก่อน
นี่เคยเห็น DC Air ป่ะอ๋อไม่คุ้นซะหน่อยเหรอ
มันจอแดนคุณ
<laughs> ไนกี้
ไอ้ที่ผมอยากจะได้คืออยากได้สีดำก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวถามพี่เขาก่อนว่ารุ่นไหนลดราคาไงบ้างนะพี่ครับ
เออ
รุ่นไหนนี่ลดราคาไงบ้างครับพี่คือ 70หมดเลยครับ
ลด 70 ทุกอย่างนะครับ
พอดีเท้าผมเบอร์ประมาณ26อะครับพี่ใช่ครับมีรุ่นไหนบ้างครับพี่
26 เซนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับอันนี้นี่คือเตะสเก็ตได้หมดเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับรองเท้าสเก็ตครับลองเลือกแบบนะครับแล้วเดี๋ยวผมบอกเพราะว่าตอนนี้
อ๋อ
ได้ครับได้ครับพี่ขอบคุณครับ
มัน แต่ว่าไซส์8พอจะมีเยอะอยู่
ไซส์ผมมีเยอะเขาบอกนะ
ใช้11อ่ะ
11ก็เยอะอยู่ครับ
โอ้โห
11เนี่ยสำหรับคนที่เตะพ่อเตะแม่เยอะตีนใบลานนะฮะ
โคตรแย่
พี่ครับอันนี้เอาเบอร์8นี่ผมชอบแบบนี้ ขอดูอันนี้หน่อยครับอยากได้แบบนวมๆเพราะว่า DC เขามีเอกลักษณ์ตรงแบบทรงมันจะแบบใหญ่ๆแบบนวมๆอันนี้นี่ลดถึงเมื่อไหร่ครับพี่ที่
อืม
The Street รัชดาลดถึง 25 พฤษภาคมเรา
รีบ
on คลิปไปแล้วยังทันนะยังทันนะใครที่ยังอยากได้รองเท้า DC ลด 70% ทุกคู่คุณเอกชอบแบบไหนฮะ
อยากได้อย่างเงี้ย
ดุดันเสียเหลือเกิน
สวยนะ
ไปเตะคนเดียวนะ ไม่เตะด้วยนะตรงที่เราจะสไลด์อะไรเงี้ยมันจะเป็นหนังกลับแล้วแบบมันจะทนกว่าเหมือน
สิ่งนั้นไม่มีแล้วครับผม
อ๋อ หมดครับผม
นี่ก็สวย
ไอ้ที่ผมอยากได้หมดนะฮะแต่วันนี้ต้องได้ซื้อสักคู่อยู่แล้ว
เพราะไม่มีรองเท้าเล่นแล้ว
แล้วอย่างเงี้ยครับคุณ
เฮ้ยนี่สวยมากอ่ะ
อันนี้โอเคนะ มีคู่เดียวด้วย
มีข้างเดียว
เหลือคู่สุดท้ายครับ
เบอร์อะไรอ่ะ อ้าวสวัสดี
อ้าว โอ้โหอ๋อเบอร์10ไอ้เบอร์10คุณก็ใส่ได้และอันเนี้ยครับพี่มีเบอร์ไหมครับนี่แบบนี้ผมก็ชอบ
ไม่น่าจะมีเบอร์8
ไม่น่าจะมีเบอร์8นะฮะ ไซส์กูนี่ไม่มีสักอันนะ
สมน้ำหน้าครับ
โอ้โหนี่คุณ แบบนี้ก็โอเค
ไอ้นี่สวย
ผมชอบแบบอะไรที่มันเป็นแบบ
ทหารใช่ไหมเดี๋ยวนี้ชอบทหาร ลองใส่ดูไหมบางทีอาจจะไม่ใช่แบบคุณอาจจะไม่ใช่เบอร์8จริงๆมันนุ่มกว่าแวนได้ไหม
ไม่รู้อะแต่ผมชอบอะไรที่แม่งดูใหญ่ๆอะเวลาเตะได้ดูเป็นรุ่นใหญ่
อันนี้ก็ได้นะ
โอ้โหนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ยเขียวอยู่นะ
แจ่มไหม
เขียวนีออนนะลองดูก่อนลองดูไซส์ก่อน
เออรับกับใบหน้ามาก
เฮ้ยรับกับเท้ามันต้องไซส์นี้แหละใช่ใส่เข้าไปมันแน่นๆอย่างนี้แหละ
เอาเหรอ ใส่สองข้างรัดเชือกให้ปกติแล้วลองเดินสักหน่อย
มันสวยจริงๆนะ ถ้าคุณดูดิ เนี่ย หนังกลับดำ ตัดเขียวแบบเขียวนีออน โคตรจัด คุณว่าเป็นไงอ่ะ
เออดีรับกับใบหน้ามาก
เฮ้ยรับกับรูปเท้าโคตรจับเลยว่ะ ของจริงอ่ะ ผมว่าโอเคนะมันต้องไซส์ประมาณนี้แหละต้องกระชับนิดนึง
มาลองดูโอ้ยสวยอันนี้สวย
ตามเนี่ยอันนี้แหละที่อยากได้เนี่ยนี่แหละมาลองอีกคู่หนึ่ง โหชอบสีนี้ว่ะแค่นี้เลยอ่ะสวยแล้วอ่ะ
ฮะ
เนี่ยชอบสีเนี้ยสวยเลย
เออ
แบบจ้าบอ่ะ
เอ้ยคุณวกวก
ฮัลโหลครับแม่
<laughs> ก็โอเคอยู่นะ
อันนี้แหละเข้าข้อ ขอดูหน่อยสิ
ชอบคู่ไหน
นี่อันนี้แหละ
เอาเหรอ
ดำๆเนี่ย
เฮ้ยคู่นั้นนี่
นี่แหละ
เฮ้ยนั่นสวยกว่าเยอะ
เหมือนกันแหละ
เฮ้ยเหมือน DC ย่อจากอะไรรู้ป่ะ
เราจากอะไร
โดโจซิตี้
โคตรเก่าเลยอ่ะ บอกอายุจัด พี่ครับเอาคู่นี้ครับได้แล้วหนึ่ง
เสียทรัพย์
เสียทรัพย์แน่นอนวันนี้มาเพื่อซื้ออยู่แล้ว
ไม่มีรุ่นเราสบายใจประหยัดไปพันกว่า เฮ้ยตัวนี้สวยมากเลย สวยสวยตัวนี้สวย เฮ้ยสวย
สำหรับคนคลั่งไคล้ใน DC
คนไทยชอบอ่านเนี่ยผิดอ่านว่าซาหลี
เซลครับพี่ DC ที่ The Street รัชดาใครมาอยู่ชั้นไม่รู้ชั้นอะไรนะ แต่อยู่ใกล้ๆกับ KFC
ตรงข้ามติดสตาร์บัคอะ
ติด Starbucks ใกล้ Swensen's อยู่ใกล้โมชิโมชิแล้วก็อยู่ใกล้วัตสัน
อยู่ใกล้ห้องอยู่ใกล้ห้องน้ำด้วย
มากันได้ ทุกชิ้นที่วางอยู่ตรงนี้เป็น
ของเขา
ต้อง แต่ถ้าคุณกำตังมา มันก็จะเป็นของ
คุณ
เซลล์ 70% มาลองมาชงมาช็อป หรือจะมาเดินฟังเพลงเมทัลเมื่อกี้ก็ได้
อืม
ไปกดมาแล้วแล้วก็เหมือนเดิมเท้าเปล่า ยังไม่ใส่
กลัวเก่า
กลัวมันเลอะ เมื่อกี้ที่อาจจะเห็นเราแบบดูแบบเฮ้ยพี่ทำไมมันดูเงียบๆไม่ค่อยพูดอะไรมีเหตุผลหนึ่งคือเขาเปิดเพลงเมทัลที่มันเป็นเพลงสากลเรากลัวมันจะติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวโดนซิคลิตโดนดูดเสียงอีก
ใช่แต่ไม่ใช่ความผิดทางร้านเขานะ
ความผิดทางร้านนั่นแหละ
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวโดนนะ
เนี่ยตำรวจมาเนี่ย
จับกูเปล่าวะไปก่อน
เฮ้ยอยู่นี่ครับอยู่นี่
ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยู่แถวย่านอาบน้ำย่านรัชดาหรือว่าอยู่ในกรุงเทพและชื่นชอบแบรนด์ DC และอยากจะได้แบบเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าที่เป็นของ DC อ่ะลองมาดูที่
มาได้
The Street รัชดาได้วันที่เราลงคลิปเนี่ยวันนี้วันที่24แต่เขาจะลดถึงวันที่ 25ยังมีเวลาอยู่วันหนึ่ง
จบข่าว
แล้วเราอัพดึกด้วยถ้าใครไม่ได้ดูก็จะอดนะฮะก็เนี่ยวันที่25ใครมีเวลาว่างแล้วก็มีตังลองกำตังมาดูเอาจริงอยากได้รองเท้าเตะสเก็ตนะหยิบมา 1,500 คุณได้กลับบ้านไปเล่นแล้วยังมีเวลาลองมาชงมาช็อปกันได้
เอออย่างของผมราคาเต็มเท่าไหร่
ของผมเนี่ยราคาเต็ม 3,450 บาทเดี๋ยวเอาให้กล้องดูมันชื่อรุ่น P 3 b กไม่รู้อ่านถูกเปล่าลดเหลือ 1,035 บาท
นี่เป็นลูกของโปรนะ ใช่ใช่
โปรอะไรอ่ะ
โปรจัดเซลล์อยู่ 70%เนี่ย
อ๋อ <laughs> ถูกต้องใช่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นของโปรเวลาคุณซื้อรองเท้าใหม่เอาบอกแบบผมก็ได้รุ่นของโปรจัดลด 70% แต่ความสนุกของเราเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้พูด
แถวนี้แหละพอแล้วเหนื่อย
ไม่ซื้อแล้วมันก็ต้องไปลอง ollie kickflip ให้ดูก่อน
เออใช่แถวนี้ใกล้สนาม
ใกล้สนามอะไร
สนามสเก็ตเนี่ยแถวเนี้ยแถวไอ้เนี่ยสะพานตากสินอ่ะ
อ๋อ เราอยู่รัชดาครับพี่แต่เดี๋ยวเราจะไปลองสนามบนดาดฟ้าของห้างฟอร์จูนดูไม่รู้ว่าเขาเปิดอยู่หรือเปล่าเปิดแหละแต่ดูแดดในวันนี้ด้วย
จะผ้า เขาจะผ้าไปตาก
เดี๋ยวผมจะไปลองเตะ ollie ให้ดูกันว่ารองเท้าคู่นี้มันโอเคหรือเปล่า
เออ
แต่ผมชอบแล้ว
โอเค
คือโดนใจอะแล้วเดี๋ยวเราไปลองให้ดูนะ
โอเค ทำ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 
ดีครับดีเลยแล้ว ดูแดดดิเขาร้อนอ่ะตอนนี้
กลับเหอะ
กลับเถอะ คือจะบอกว่าตอนนี้เรามาอยู่กันบนด่านฟ้าของอาคารฟอร์จูนหรือห้างฟอร์จูนทาวน์แล้วก็ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรสกายพาร์คเหมือน park ลอยอากาศ
สกายปาร์ค เออ
park ท้องฟ้าอยากจะบอกคุณว่า
เฮ้ยเดี๋ยวเราหลบแดดตรงนี้ก่อน
แล้วเราก็จะมาใส่รองเท้ากันตรงนี้
โน่นล้อมๆโน่น
เดี๋ยววันนี้มาลองเล่นอะไรกันหน่อยดีกว่าแต่อุปกรณ์แม่งเยอะจริงอ่ะแปลกหูแปลกตามากเลยอ่ะเหมือนได้มาเปิดหูเปิดตา
อืม
มาดูพร้อมกันเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้ว
สวย เรียบร้อยไปเล่นได้ <laughs>
กระดาษดีนะกระดาษ
เออ เออหอมเชียว
ธรรมชาติ 100%
<laughs> งานรีวิวที่ไม่พูดอะไรเลย <laughs> ไม่ได้ภาพนิ่ง
นี่ไงก็รองเท้า DC จะอะไรอ่ะก็เนี่ยก็รองเท้า
ก็ present หน่อย
นี่ก็ต้องที่เลือกเพราะว่า
มาลดราคา
คือแบบเพื่อนๆถามว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยรุ่นอะไรรุ่นโปร
อ๋อโปรแบบคล้ายๆโปรสเก็ตอะเหรอ
70% เซล เนี่ย
<laughs>
หอมดีกลิ่นเท้าผมที่ลองนั่นแหละ
เออเดี๋ยวรีวิวนะก็คือเราดูวัตถุดิบเขาเรียกว่าอะไรนะวัสดุ
ดู วัสดุ
ก็จะเป็นหนังนี่เป็นหนังฮอลลีวูดหนัง suede
ใช่
แล้วก็มีตรงนี้เป็นหนังไม่ suede สลับกับหนัง suede แล้วก็เป็นหนังไม่ suede เย็บได้มาปื๊ดปื๊ดปื๊ดมีเชือกใส่รองเท้าเชือกร้อยตืดตืดตืดแล้วก็อันนี้เป็นโฟมฉีดไอเนี่ยเขาฉีดที่สามพรานเม็ดโฟมเนี่ยเขาส่งมาจากที่เขากลั่นน้ำมันอ่ะแล้วก็ไปเป็นเม็ดเม็ดนะขายโลขายเป็นโลแล้วก็ไปฉีดที่สามพรานก็ขึ้นรูปมาเป็นแบบนี้นี่แล้วพื้นข้างใต้ก็เป็นแบบเขาเรียกกันว่าพื้นแบบวัฟเฟิล
ดีนะ คนละยี่ห้อ
<laughs>
นี่พื้นแบบวัฟเฟิล
ไม่ใช่คนละยี่ห้อ
ยี่ห้อแล้วก็เขียนนี่ด้วย
เออ
Unilight
ยูนิไลท์ก็เป็นเทคโนโลยีของเขา
ของเขาแล้วก็ข้างหน้ามีตา DC
DC
เอาง่ายก็คือโดยรวมก็คือสวยอะแต่มันจะเตะดีไม่ดีก็ต้องไปลองดู
แต่ที่ไม่ใช่อยู่ที่คน
คุณก็พูดถูกอีกบอกไว้ก่อนนะจากราคาเต็ม 3950 ลดเหลือ
หนึ่ง
1,035 บาทถ้วนแม่งโคตรถูกอะลองใส่ก่อนแล้วก็เดี๋ยวแบบลองแบบถ่ายมุมที่มันอยู่ที่เท้าดูมันจะเป็นไง
ไปดูสนามเขานะครับดูมีชาติตระกูลมากเลย แล้วก็มีคนมาเล่นแล้วตอนนี้ 4 โมงจะครึ่งโอ้โห ท้องฟ้าเปิดใช้ได้เลยครับเรือเล็กควรออกจากฝั่ง เราจะบอกนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรเล่นบ้างมีอันนี้ให้เล่นนี่อันนี้อันนี้แล้วก็มีอันนี้ให้เล่นแล้วอันนู้นเขาก็ให้เล่นแล้วก็มีอันนี้ที่เขามีให้เล่นอันนี้ก็เล่นได้แต่นี้เล่นไม่ได้อันนี้ก็เล่นได้เห็นไหมครับมีอุปกรณ์เยอะแยะที่มีแต่อันนี้กับอันนู้น
Yeezy เดี๋ยวผมอ่านให้ สามอันนี้อะไรเงี้ยด้านหน้า ยกให้ด้วย
เออ ดูดีทีเดียว
แล้วก็พื้น
<laughs> รีวิวอะไรกันวะเนี่ย
เนี่ยมันกระชับเลย
กระชับดีไหม
กระชับ
รู้สึกใส่ดีไหม
ดี
เออ
ลองเลย
ลองเล่นเลยครับ
นี่ถ้าไม่ใส่ทำไม่ได้อย่างนี้นะเว้ย โคตรกากเลยอ่ะ นี่
<laughs>
เรียบร้อย
โอเค
ซื้อมาลองใส่แล้วเดี๋ยวไปลอง
ลองถ่ายเล่นดู
ollie สักหน่อยนะ
ลองถ่ายเล่นดูถ่ายเล่นก่อนก็ได้วอร์ม
ได้ ใส่เข้ามารองเท้าใหม่
มาคนด้วยเปล่า เดี๋ยวมีตะบุ๊ก บุ๊กเขาจะ test รองเท้าครับ แต่วันนี้ ฟอร์มดีมากเลยนะครับ ดีด็อก
วันนี้ผมบอกเลยว่าเอาจริงนะเกรงคือเปลี่ยนที่เล่นแล้วคืออุปกรณ์มันเยอะอ่ะผมโลกอ่ะ
เออ
คืออุปกรณ์มันเยอะจนโลกอ่ะคุณเข้าใจป่ะผมบอกไว้ก่อนถ้าเกิดที่นี่ผมมาเยี่ยวไว้ก่อนอ่ะผมได้หมดอ่ะ
โอ้ยมาเป็นหมาเลย
อุปกรณ์มันเยอะผมไม่รู้จะเล่นอะไรผมกลัว
ที่เราเห็นเขียนว่าสกายอะไรนะสกายพาร์คนะ
สกายพาร์ค
เราเห็นว่ามันน่าจะเคยมีร้านค้าตอนนี้ไม่มีละ
อ๋อ
เสียดายไม่ได้มาตอนรุ่งเรือง
ใช่ใช่
น่าจะคนเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
หรือว่าอาจจะต้องรอเย็นๆค่ำๆว่าแถวนี้มันออฟฟิศอ่ะ
ใช่ใช่ออฟฟิศเดาว่าคนมาเล่นกันเยอะอยู่แหละว่านะถ้าวันแบบวันหยุดอะไรเงี้ย
โอ้เขามีสปอตไลท์ให้หลายจุด
อ่า
ใครอยู่แถวนี้ก็ดาดฟ้าชั้น 10
ฟอร์จูนทาว
เล่นแล้วเอาไปลองแล้วรู้สึกไงบ้าง
จากที่ลองปาดไปนิดนึงนี่เห็นไหม ก็เป็นหนังกลับก็จะเห็นอย่างเงี้ยขาวๆเลย
เออ
ความชอบอย่างนึงคือแบบ หนึ่งสองสาม รองเท้าโคตรติดบอร์ดอะรองเท้าใหม่ด้วยแหละแล้ว แผ่นมันก็มีฝุ่นมีเฟิร์นเยอะด้วยแหละแต่คือรองเท้ามันยังติดกับบอร์ดอยู่เลยอะ
เออ เออ
รองเท้าใส่ประจำมันจะใช่รองเท้าที่ใส่ประจำมันจะแบบเป็นพื้นปกติเลยพื้นยางแต่อันนี้มันจะแบบนุ่มๆนุ่มๆนิดนึง
ตอนโดดลงมารู้สึกดีขึ้นใช่ไหม เออ
อีกอย่างไม่ได้เรื่องของสไตล์ด้วยดูดิดำ
โทษนะเราโชว์ของเรา
ปะ
สีเดียวกันเลย
ใช่มันก็ดูเท่ดี
เออ
ใส่ไม่ต้องจำเป็นใส่สเก็ตอย่างเดียวก็ได้คือแบบใส่เที่ยวมันก็สวยอะ
ใช่ใช่ โอ้ สวยงาม
เนี่ย ไม่เจ็บเลยเว้ยลงมาแบบไม่มีความไม่แบบมันไม่สะท้านอะลงมาแล้วมันนุ่มแล้วมันแบบมันนุ่มเท้าเปรียบเทียบอย่างนี้กันรองเท้าใส่เที่ยวกับรองเท้าใส่วิ่ง มันจะให้ความรู้สึกกึ่งเที่ยวกึ่งวิ่ง
อันเนี้ยเหรอ
ไม่ได้นุ่มมากใช่แต่มีความแข็งนิดนึงเพื่อให้แบบเวลาเรากระโดดกระชับ
เออเออเออ
ใช่ถ้าเกิดนุ่มไปเงี้ยมันก็จะไม่ได้ feel แบบเวลาตอนเราจะกระโดดอ่ะมันเหมือนมันเหยียบโฟมอ่ะ
อืม อ๋อนึกออกแล้วถ้าเกิดเราเหยียบบนโฟมมันรู้สึกไม่มั่นคงมันจะแบบยุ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 บอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ ใส่สบาย
เออ
เดาว่าถ้าใส่รองเท้าดีๆอ่ะ ผมว่ามันจะช่วยแบบ save ข้อเท้าเราด้วย
น่าจะดี
เวลาลงมาแบบสมมุติว่าเราเพิ่งหัดใหม่เงี้ยถ้ามันยังไม่ได้แบบ 100% ใช่ป่ะเราก็จะลงแบบลงไม่เหมือนเดิมทุกครั้งอ่ะแล้วแต่ละครั้งการลงแม่งแบบอาจจะเป็นแบบว่าลงมาแล้วมันสะท้านผิดท่าอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ข้อเท้าเราเจ็บแต่นี้มันก็จะช่วยลดการบาดเจ็บได้เป็นรองเท้าที่ดีนะ
อืม เออ เจ อ๋อแล้วได้รับความนิยมเพราะว่ามันมีการ support อะไรดีมากกว่า
โดยรวมก็ติดเท้านะยอมรับเลยว่าไม่รู้ว่าอาจจะคิดไปเองแต่ชอบ
ดีดี
เอาง่ายคือชอบแล้วมันไม่แพงอ่ะแล้วเป็นรุ่นโปรอีกด้วยอ่ะ
<laughs> เออ
ใช่
อ๋อโปรสเก็ต <laughs> ยังมุกคลาสสิก
พอเถอะ โปรลดเซลล์ 70% นะ
สรุปว่า DC เป็นไงบ้าง
เอาจริงนะ
โอ้โหไม่กล้าไปดม
หอมดีหอมดีล้อเล่นคือมันหนึบ
หนึบ
หนึบเท้ามากแปะไว้ก็แนบไปหนึบข้อดีคือมันนุ่ม
นุ่มใช่ไหม
ลองช้ำตรงนี้ไม่น่าจะเจ็บ นะมันจะมีโฟมแบบเนี้ยจับไปนุ่มๆแงบแงบแงบ
อ๋อ เออ
ติดเท้านะร่องรอยมันก็มีปาดๆเนี่ย ฮะ เนี่ย ดีอ่ะเป็นรองเท้าที่ดีวันนี้อาจจะเล่นไม่ได้เยอะมากเพราะว่า ไม่ได้มาเยี่ยวมาก่อนมันไม่ใช่ที่เรา
<laughs> อ่า
บอกกันอย่างนั้นก็กลัว นะฮะแล้วอุปกรณ์มันเยอะผมกลัวแต่วันนี้คุณเอกต้องพักแล้วเพราะว่า
เออ สังขารไม่ให้
ไม่รู้กล้ามเนื้ออักเสบหรืออะไรน่าจะล้าเพราะว่าเราเล่นกันมา
ล้า
2-3 วันติด
อืม เล่น เสาร์อาทิตย์จันทร์
ก็เลยล้าวันนี้ก็คือสรุปง่ายๆก็คือผมมาอวดทุกคนแหละคือผมมาซื้อรองเท้าใหม่
ก็มาซื้อได้ที่
The Street รัชดาย่านแห่งอาบน้ำ
แล้วก็ <laughs> โปรลดถึงพรุ่งนี้
25 พฤษภาคม
<laughs>
6665
ที่นี่เปิด 24 ชั่วโมงอะนะไอ้สตรีทแต่ไม่รู้ว่าโปรมันลดถึงกี่โมง
ใช่ ใครมีเวลาว่างและว่าดูคลิปเนี้ยตอน 2 ทุ่มแล้วเฮ้ยยังตัดสินใจว่าเฮ้ย
เออเหมารถจากหนองจอก
ยังทัน แต่ถ้าใครไม่ทันก็เรื่องของทุกคนว่ะนะฮะผมบอกไว้ก่อน
ใจร้ายมาก
ครับผมถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปนี้นะฮะก็ช่วยกด
ด้วยนะครับ <laughs> ก็ช่วยกดไลค์
ก
Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนแล้ว
ด แล้วก็กด
แชร์ให้เราด้วย
สุดท้าย
ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
เฮ้ยกดใช่ก่อน
ผมสาพูดซะหล่อเลย
กดใช่ก่อน
<laughs> กดใช่ด้วยนะครับผม
ครับผมแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้ว่าเฮ้ยพี่ผมไปซื้อไม่ทันว่ะก็เรื่องของทุกคนว่ะ
<laughs> ขอโทษขอโทษที่ทำคลิปมายั่ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่คอมเมนต์กันได้นะพูดคุยกันได้ว่าเฮ้ยพี่เอารองเท้านี้ไปทำอะไรดี
จริงๆ DC เราไม่ค่อยชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราชอบมาเวล สวัสดีครับ